โอ หนึ่ง โครงสร้างและอำนาจหน้าที่ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงสร้างและอำนาจหน้าที่ มีการปรับเปลี่ยนจากปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเป็นการรวม โอ หนึ่ง และ โอ สาม ไว้ด้วยกัน มีองค์ประกอบด้านข้อมูล ดังนี้ หนึ่ง แสดงแผนผังโครงสร้างการแบ่งส่วนราชการของสถานศึกษาที่เป็นปัจจุบัน สอง แสดงตำแหน่งที่สำคัญและการแบ่งส่วนงานภายในสอดคล้องกับภารกิจงาน สี่ ด้าน ได้แก่ ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านการบริหารทั่วไป และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม แสดงข้อมูลเฉพาะที่อธิบายถึงหน้าที่และอำนาจของสถานศึกษา ข้อสังเกต ในการจัดทำโครงสร้างการแบ่งส่วนงานภายในของสถานศึกษา การใช้เส้นทึบ หมายถึงการบังคับบัญชาโดยตรง เช่น ด้านต่างๆ ส่วนเส้นประหมายถึงเส้นที่ไม่ใช่การบังคับบัญชาโดยตรง เช่น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ในประเด็นอำนาจหน้าที่ของสถานศึกษา ให้แสดงถึงอำนาจหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดของสถานศึกษา โดยต้องแสดงข้อมูลดังนี้ หนึ่ง พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม สอง พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และที่แก้ไขเพิ่มเติม สาม กฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์การแบ่งส่วนราชการภายในสถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่ กฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการกระจายอำนาจการบริหารและการจัดการศึกษา พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้า ระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการบริหารจัดการและขอบเขตการปฏิบัติหน้าที่ของสถานศึกษาขั้นพื้นฐานที่เป็นนิติบุคคลในสังกัดเขตพื้นที่การศึกษา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในการตอบนั้นต้องนำข้อมูลมาตอบให้ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน โดยจะต้องไม่เป็นการนำกฎหมายทั้งฉบับมาตอบ หรือไม่นำกฎหมายที่เกี่ยวข้องมาตอบ ระดับการให้คะแนนจะมีอยู่สองระดับ ระดับที่หนึ่ง ถ้าท่านเปิดเผยข้อมูลครบถ้วน ตามองค์ประกอบและเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ท่านจะได้คะแนน หนึ่งร้อย คะแนน ระดับที่สอง ถ้าท่านเปิดเผยข้อมูลไม่ครบถ้วน ตามองค์ประกอบที่กำหนด หรือไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ท่านจะได้คะแนน ศูนย์ คะแนนครับ